สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้ก็จะมา ทบทวนนะครับ แล้วก็ลองดูฟีเจอร์บางอย่างนะครับ จริงๆเนี่ยผมเคยทำตอนสมัยที่ทำช่อง ThainetD ใหม่ๆเนี่ย เคยทำ วิดีโอนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้งานพวกเครื่องมือพวกเนี้ย Vulnerability Management พวก Nessus งี้ไปละ นะครับถ้าเกิดสมมุติใครเคยเห็นใครอยากดูพื้นฐานเนี่ยไปดูใน playlist ตรงนั้นได้นะครับ จะเป็น Vulnerability Management Series นะครับ แต่วันนี้เนี่ยอยากจะลองหยิบนะครับ บางบางส่วนที่เป็นรายละเอียดที่ น่าสนใจนะครับที่เป็นเหมือนกับเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมาแชร์กันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราเราโฟกัสที่ตัว Nessus Essential ก่อนนะครับ ตัว Nessus Essential เนี่ยก็คือสมมุติเขาออกแบบมานะครับเป็นเป็น license ฟังก์ชัน plugin อะไรเนี่ยก็คือเป็นในแง่ของ plugin เนี่ยนะครับก็คือก็จะเต็มเหมือนตัว ปกติแหละเพียงแต่ว่าเขาจำกัด ในเรื่องของฟีเจอร์บางอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นนะครับเราก็จะเห็นว่าเออมันจะมีบางอันที่เขาจะคาดไว้ นะครับอย่างเช่นมาทำเรื่องพวก compliance scan เนี่ยนะครับก็จะทำไม่ได้อะไรอย่างนั้น นะแต่ก็คือมันมันเหมาะที่จะใช้ในการเอามาเรียนรู้ หรือว่าใช้ในการตรวจสอบระบบเล็กๆนะครับที่มีจำนวนที่เครื่องที่เรายังพอใช้ ตัวเราเองดูได้อะไรประมาณนั้นนะครับ วันนี้เรามาดูในในแง่ของ trick อันหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้มันมัน มันอาจจะไม่ครบทั้ง workflow นะครับของเรื่องการทำ vulnerability management เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันก็เป็นเครื่องมือที่ที่ทำในระดับที่เป็นในแง่ของ assessment นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็คือ สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือแน่นอนเขาก็ทำการตรวจสอบนะครับดูซิว่ามันมีช่องโหว่อะไรบ้าง นะครับปกติการทำสแกนพวกนี้นะครับขอ recap นิดนึงนะครับมันก็จะมี สอง แบบใช่ไหมครับ ในในแง่ฝั่งที่เป็น Nessus เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น Network Scan ทั้งหมด นะครับก็คือมีเราลงซอฟต์แวร์ไว้ในสแกนเนอร์สักตัวหนึ่งแล้วก็สแกนไปที่เครื่องอะไรประมาณนั้น เครื่องเป้าหมายเครื่อง Target นะครับ ในในเจ้าตัวเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นการสแกนผ่าน network มี สอง ทางเลือกก็คือ หนึ่ง แบบมี credential กับไม่มี credential นะครับในการทำ vulnerability management ในการทำ vulnerability assessment เนี่ยนะครับ มันมีสองสามอย่างนะครับที่ผมว่ามันคือพวกนี้มันก็จะเหมือนเรื่อง security ทั่วไปแหละก็คือว่า เราต้องระวังนะครับอย่าอย่าสมมติถ้าข้อมูลมันไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับอย่าให้มันมาหลอกเรานะครับด้วยข้อมูลพวกนั้น นะครับเพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยนะครับไอไอเรื่องของการทำสแกน vulnerability พวกเนี้ยนะครับ มันมี สอง แบบคือเป็น credential scan กับ non credential scan credential scan เนี่ยก็จะเป็นการที่เราใส่ login เข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็ให้ให้ระบบเนี่ยมัน login เข้าไปเพื่อ test ดึงข้อมูลต่างๆ กับอีกแบบหนึ่งก็คือ non credential นะ non credential เนี่ยก็คือเราจะเห็นข้อมูลแค่เบื้องต้นเท่านั้นเอง port scan ดู banner อะไรเข้ามาดูนะครับ Accuracy อะไรบางอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากับ credential เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำ assessment แนะนำว่ายังไงก็ต้องเป็น credential scan นะข้อที่หนึ่งนะต้องเป็น credential scan สองนะครับพอเป็น credential scan แล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องนะครับมา verify ด้วยนะครับต้องมาดูด้วยนะครับว่าคือคือคือถ้าเกิดสมมติในระดับที่เป็นแบบระบบ vulnerability management system เนี่ยนะครับมันก็จะมีทางให้เราได้ดูได้ใช่ไหมว่าตอนเนี้ยการสแกนของเราครบถ้วนยังไง ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราก็ต้องมาดูเองนะครับเราก็ต้องมาไล่ อย่างนี้เราจะเห็นมี plugin คือคือการสแกน vulnerability การทำ vulnerability assessment เสร็จนะครับไม่ใช่ว่าเราสนใจแค่ไอ้ที่เป็น critical กับ high นะครับไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะครับ แต่เราจะต้องมาดูด้วยว่าไอ้ info ที่มันบอกมาเนี่ย เพราะตรงเนี้ยใน critical กับ high เนี่ยมันจะหมายถึงว่าเป็นเป็น vulnerability ที่อันไหนบ้างใช่ไหมครับ ที่มันเป็น critical อันไหนที่เป็นเป็น high นะครับแต่ว่าในแง่ของการสแกน vulnerability เนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องรู้ด้วยว่าที่เราสแกน vulnerability ไปข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับมันมันได้มาจากอะไรมันถูกต้องมันครบถ้วนไหมนะครับ อย่างเช่นสมมุติเราเราเราใช้ credential scan นะครับ เราก็ต้องมาไล่เช็คดูนะครับ อย่างเนี้ยนะครับว่ามันจะมี plugin อยู่หลายตัวเลยนะครับ ที่มันจะบอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำ credential scan นะครับว่าอย่างนี้นะครับมันก็จะบอกว่า credential issue by authentication protocol no issue found นะก็แปลว่าโอเคผ่านใช่ไหมฮะหรือว่าอย่างเช่นอีกอันนึง plugin อีกตัวหนึ่งในถ้าเกิดเป้าหมายเราเป็น Linux หรือเป็น Windows หรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีวิธีที่ดูต่างกันนะครับอลองลองไป search ในใน Google ได้นะครับ มันจะพูดถึงว่าในแง่ของ Nessus เนี่ยถ้าเกิด target เราไปมันมีเรียกว่ายังไงดีเป็น plugin ไหนนะครับที่ที่เรามาดูได้บ้างนะอย่างในเคสเนี่ยก็จะมี สองสามตัวนะครับที่มันจะดูว่าเออตอนนี้ไอ้ valid credential provide เนี่ยอันนี้เราก็จะมั่นใจได้หน่อยละนะครับว่าการสแกนของเราเนี่ยนะครับมันสามารถใช้ credential scan ได้ได้ถูกต้องนะครับแล้วก็พวกที่เป็นเกี่ยวกับพวก secure shell เนี่ยนะครับเราก็จะต้องมาดูนิดนึง เพราะอย่างตอนแรกเนี่ยนะครับที่ผมมีปัญหาเนี่ยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากผมคีย์ผิดนี่แหละนะครับมันจะมีเห็นว่าอย่างอันนี้อ่าเนี่ยครับนะมันก็จะพูดถึงว่า command เนี่ยนะครับมันต้องมีการ require privilege ใช่ไหมครับมันจะบอกว่า command มัน require privilege เดี๋ยวผมคลิกเข้ามาแล้วกันเนี่ยพวกเนี้ยนะครับมันต้องมีการ require privilege อะไรต่างๆนะครับแต่ว่ามันมันก็จะบอกว่า privilege ที่มันได้เนี่ยมัน fail นะก็คือมันมันไม่พอว่างั้นเถอะเนี่ยครับเนี่ย command fail นะครับ due to lack of privilege escalation อันนี้แหละก็คือสมมุติเวลาเราคือใน Linux เนี่ยมันมีความพิเศษใช่ไหมว่าเออเราสามารถใช้เป็น command ที่เป็น least privilege เป็น user ธรรมดาเข้ามานะครับเหมือนกับเราใช้งาน Linux ทั่วไปแหละ เวลาเราใช้งานเราก็สามารถเข้ามา sudo ใช่ไหมทีนี้เวลาเราทำ network scan ผ่านในแง่ของ ดูข้อมูลเนี่ยมันก็ต้องเป็น user ที่มี privilege นะครับเพราะนั่นคือในบางครั้งเนี่ยเรา set privilege เข้าไปแล้วก็จริงว่าให้ escalate เป็นใช้ sudo หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราก็ต้องมารีวิว plugin พวกนี้เหมือนกันนะครับ plugin ตัวนี้มันก็จะบอกว่าเฮ้ยที่คุณใส่มามันไม่ถูกนะอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นคือเนี่ยคือสิ่งที่เราที่เราต้องดูนะครับต้องดูต้องต้องดูให้มั่นใจให้แน่ใจนะครับว่าในแง่ของไอ้ credential ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันมันถูกต้องนะครับแล้วก็มันทำงานคือบางทีเนี่ยเวลามัน fail ใช่ไหมคือ credential ที่เราใส่เนี่ยโอเค credential ถูกนะครับเรามันจะมี สอง phase อย่างแรกก็คือมันใส่ credential ธรรมดาเข้ามาก่อนนะครับเข้ามามันสามารถ run command ได้ระดับหนึ่ง แต่จังหวะที่มันต้องใช้กับ plugin บางตัวนะครับที่มันต้องมีการยก privilege ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าตอนที่มันทำ privilege escalation ตรงนั้นเนี่ยนะฮะมัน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 ไม่ผ่านนะมันก็จะกลายว่าเราเราก็จะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันมันถูกต้องแต่จริงๆมันไม่ใช่นะเราเราก็จะได้ผลที่มันไม่ครบถ้วนไปนะครับอาจจะ vulnerability บางตัวก็อาจจะไม่เห็นอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงสำคัญนะฮะค่อนข้างสำคัญที่ว่าเราจะต้องมีการมาตรวจด้วยนะครับต้องมีการมาตรวจด้วยว่าว่าผลที่เห็นเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับมัน privilege เนี่ยมันได้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องมาดูซิว่าไอ้ตัวที่มันจริงๆเนี่ยมันจะมีไอ้ฝั่งที่ info เนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็นประโยชน์เยอะนะมันมีหลายอันเลยที่เป็นประโยชน์นะครับที่เราสามารถเอาเข้ามาดูได้ อย่างเช่นในตัวเนี้ย Common Platform Enumeration นะครับมันก็จะ list ว่ามันเจอนะครับเจอแพลตฟอร์มอะไรบ้างนะครับเราก็จะต้องมาดูนิดหน่อยนะฮะว่าเฮ้ยที่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันมันครบถ้วนไหมนะครับครบถ้วนอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับจริงๆในในตัว Nessus เนี่ยนะครับมันจะมีข้อมูลเยอะมากนะครับมีข้อมูลเยอะมากจริงๆนะครับซึ่งแต่พวกนี้ก็คือว่ามันค่อนข้างละเอียดนะฮะเราต้องเข้ามานั่งมานั่งดูเอง แต่หลักๆส่วนใหญ่ที่ผมทำนะครับก็คือผมก็จะประมาณนี้แหละพอแน่นอนนะครับเราต้องการใช้ที่เป็น credential scan ใช่ไหมครับพอเราทำ credential scan ปุ๊บก็ดูซิว่า credential ที่เราให้ตอนแรกโอเคไหม ถ้าเกิดปลายปลายทาง endpoint นะครับเป็น Linux เนี่ยเราเรามีการทำ privilege escalation เรามีการยกสิทธิ์พวก sudo หรือ su อะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องมา verify ว่าไอ้นั้นมันผ่านจริงหรือเปล่านะครับเพื่อจะให้มั่นใจว่าในแง่ของเนี่ยมันถูกต้อง ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็มันก็มีทางเลือกหลายอย่างนะในการที่ทำ debug การที่ทำ troubleshooting อะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็วันนี้ก็มี สอง อันสั้นๆนี้ก่อนละกันนะครับก็คือหนึ่งนะครับการสแกน vulnerability เนี่ยนะครับโอ้จริงๆมีอีกอันหนึ่งนะครับพูดถึงตอนนี้เลยไหมก็ได้มั้งนะครับใน credential พวกเนี้ยนะครับเราจะเห็นว่าสมมุติเราใช้ในแง่ของตัวเนี้ยนะครับในแง่ที่เป็นลักษณะเป็น password นะครับสมมุติเราใช้ password เวลาทำ credential บนทำ credential scan เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เป็น password นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับให้แนะนำให้ใช้ cert นะมันก็เป็นมันก็เป็น best practice นะที่เดี๋ยวนี้เขานิยมกันที่แนะนำกันมากนะครับก็คือเวลาใช้พวกเนี้ยอย่านะฮะอย่าไปใช้ พยายามพยายามใช้แบบ Digital Certificate ก่อนนะครับ login ผ่าน Certificate ก่อนนะถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะมาใช้ค่อยมาใช้เป็น Password ละกัน แต่ประเด็นเนี่ยมันคืออย่างนี้ครับ ประเด็นมันคือตรงนี้ นะฮะ คือในแง่ของตัวไม่ไม่เห็นอีกอ่จะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับตรงเนี้ย ตรงนี้เขาบอกว่า ตอนที่เราใส่ password คือคือต้องเล่าถึง step ของการทำงานของตรงนี้ก่อนนะครับการทำงานของตรงนี้ก็คือว่าตอนแรกสุดมันก็สแกน สมมติเราใส่ว่า range ที่ต้องการสแกนเป็นสัก subnet หนึ่งนะครับเราใส่เป็น range เป็น subnet หนึ่งเราสั่งให้มันสแกนพอมันสแกนปุ๊บมันเจอ service อะไรใช่ไหมครับมันก็เริ่มนะประเด็นก็คือว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าใน subnet น่ะเน็ตนั้นน่ะสมมติเราใช้ Secure Shell นะครับอะไรจะเกิดขึ้นถ้า เราเรากวาดทุก host และมีบาง host เนี่ยนะครับมันมันเรียกว่าจะถูกวาง backdoor ไว้ก่อน ถูก compromise ไว้ก่อนนะครับแล้วก็มี Secure Shell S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  D ที่ถูก modify เอาไว้นะถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บแปลว่าอะไร แปลว่าสมมติอย่างสแกนเนอร์ไปสแกนเจออมีพอร์ต ยี่สิบสอง เปิดอยู่นะทำการนั่นปุ๊บส่ง credential นะครับเครื่องปลายทางเนี่ยนะครับเขาก็สามารถดักค่าไอ้เจ้า password ของเราได้ นะคือแน่นอนการทำ Secure Shell เนี่ยระหว่าง transit เนี่ย data มัน encrypt แล้วแหละมันมีการแลก key กันแล้วแหละมันเข้ารหัสทุกอย่าง แต่สุดท้ายเนี่ยนะไอตัวเจ้า S S H D เนี่ยมันก็ต้องสามารถมีความสามารถในการอ่านข้อมูลบางอย่างได้ใช่ไหมลองนึกถึงว่าถ้าไอเอา Secure Shell D นะครับตัวนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่ attacker เขาปลอมไว้เตรียมไว้นะเพราะว่าจะมีการสามารถเข้ามานะครับดึงข้อมูลเราได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้เป็น password จริงเนี่ยเขาก็บอกว่าเออที่ที่ทาง Nessus แนะนำนี่ก็คือว่า ให้ config known host ด้วยนะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่า host ที่เราจะกวาดจะยิง credential ไปเนี่ยนะครับเป็นเฉพาะ host ที่เราต้องการเท่านั้นไม่ใช่ host ที่ถูก compromise นะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมมองว่าเออมันก็เป็นการตั้งค่าที่ ช่วยลดความเสี่ยงเหมือนกันนะมันมีความเสี่ยงจริงๆ ถ้าเกิดสมมติเกิดไปเจอเครื่องที่ compromise ไว้มี S S H D ตัว Secure Shell Daemon นะครับที่เขาสร้างขึ้นมาเตรียมขึ้นมานะครับมันก็อันตรายที่เขาจะได้ key ของเราไปก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะลงผมก็จะหยิบนะครับประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ ที่เกี่ยวกับเครื่องมือ ที่ใช้ในการสแกน เครื่องมือพวกนี้นะครับมันมีความสามารถเยอะจริงๆนะครับ เราเราค่อยๆมา ผมนึกอันไหนได้ก็จะเป็นจะมาทำวิดีโอให้ฟังนะให้ดูว่าอันอันไหนเป็นอันที่ที่น่าสนใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดสนใจมีคำถามหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของตัว Nessus Scan พวกนี้นะครับแน่นอน Tenable เนี่ยมี Community อยู่แล้วนะฮะในแง่ของบริษัท Tenable เนี่ยนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยคนที่ซื้อมานะเราก็สามารถถามผ่าน partner ผ่านอะไรได้ หรือถ้าเกิดมีอันไหนอยากให้ผมลองเนี่ยก็มาโพสต์นะครับในใต้วิดีโอหรือว่าใน Facebook ของ ThainetD ก็ได้นะครับถ้าเกิดมีอันไหนน่าสนใจนะครับ ผมก็จะพยายามหาคำตอบให้จะลอง test ให้นะครับ แล้วก็มาทำวิดีโอหรือจะโพสต์ตอบให้นะครับมาช่วยๆกันใช้นะครับ เครื่องมือพวกนี้มันมันมีประโยชน์นะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ